สามเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่นะครับนะเหยื่อที่เห็นมาเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลองเทสเหยื่อมันก่อนนะครับนะ เป็นยังไงครับ น้ำหนัก ใหญ่ดีครับผมตีไกลพร้อมครับ ดูแล้วครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกของเรา โอ้สุดยอดครับผม เหยื่อทำเองครับผม มาแรกหมานๆครับผม ก็คือว่า ใส่สวยครับผม ใส่น่าจะอยู่ แปดเก้าขีดกับโลครับผมว่าเนี่ยจะถึงโล บรรยากาศน้ำแรงแล้วครับนะดวงอาทิตย์ตกดินครับผม ดูแล้วครับผมมาแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับน้องกับช่องมานาลี Channel วันนี้มานาลี Channel พาออกมาเข้าหมายนะครับเนาะ หมายป่าบัวครับผมตอนนี้กำลังพายเรือเข้า หมายเนาะครับเนาะนี่ครับผมหมายก็จะประมาณนี้ครับผมมันจะมาทดลองมาเทสเหยื่อพร้อมเนาะครับเนาะ เทสเหยื่อที่เฮ็ดไม่มาเมื่อวานนี้ครับผม เดี๋ยวได้ก็มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามันจะมานประมาณครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี Channel นะครับเนาะ นี่ครับผมสำหรับสภาพใหม่ ก็ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวได้มาติดตามรับชมผลงานกันครับผมไปครับ ทางเข้าไม้ก็จะ ยากๆเนี่ยนะครับเนาะ ครับ ครับผม ทางเข้าไม้นะครับเนาะ ดอกบัวแห้งครับผม ผมก็จะจอดอยู่ตรงโฮมไม้นี่ลองเทสเหยื่อมันก่อนนะครับนะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น โฮมไม้ครับผม ก็จะบ่แดดร้อนหลายเนาะครับนะครับ ครับผม สามเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่นะครับนะเหยื่อที่เห็นมาเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะลองเทสเหยื่อมันก่อนนะครับนะ ว่าจะเป็นอย่างไรครับผม น้ำหนัก ใหญ่ดีครับผมตีไกลพร้อมครับ นะครับผม น้ำหนักดีตีไกล ขออนุญาตยืนเอานะครับนะ จะได้รับชมมันดีๆครับผม อยู่แล้วครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกของเรา โอ้สุดยอดครับผม เหยื่อทำเองครับผม มาแรกหมานๆครับผม ใส่กำลังดีแล้วครับผม ผมเป็นปลามันจิบน้ำอยู่เมื่อกี้นะครับผมผมก็เลยตีใส่ลงไปนะครับนะ บ่พลาดโอ้ใส่โลเลยครับผมตัวนี้ ใส่ใหญ่เลยครับผม ใส่โลอัพแน่นอนครับผมโอ้เขาปลาครับ ใส่โลอัพแน่นอนสุดยอดครับผม นี่ครับตัวปลา สุดยอดเลยครับ ใส่สวยๆสุดยอดเดี๋ยวจับปลานะครับ ครับผม เปิดแบบนึงนะครับผม ใส่งามเลยครับผมปลา เหยื่อตัวใหญ่น้ำหนักดีตีไกลครับผม ไม่ต้องห่วงว่า จะตีบ่ถึงนะครับถึงจะขึ้นจิบน้ำไกลก็ บ่มีเหลือครับผม นะครับผมกินมิ้นๆครับผมเพราะผมไม่ได้ส่งแห้งนะครับนะ โอ้ดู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  ตะขอใหญ่ครับผม ตะขอเบ็ดดวงใหญ่แน่นอน นี่นะครับอ้าปากสิลูก อ้าปากสิลูกโอ้ยบ่อ้าปากเลยครับผม โอเค นี่ครับผมใส่ปลา โอ้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ กัดเหยื่อลงไปเลยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ เอาเหยื่อออกมาก่อน นี่ครับผม นี่เลยกระดีทำเองครับผมสุดยอด คือว่าปลาน้ำใหญ่ๆน้ำหลายๆจังซี่เนาะครับบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับผมเราต้องใส่เหยื่อตัวใหญ่แล้วก็น้ำหนัก ดีๆครับผมเพราะว่า น้ำมันลึกนะครับเนาะส่วนเราจะตีไปถึงครับผมโอ้เดี๋ยวๆปลาฉีกเบิด นี่ครับผม สุดยอดเดี๋ยวผมเก็บปลาไว้ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผมสุดยอดไซโลครับผมสุดยอดครับผม ครับผม ครับตอนนี้เขามาใหม่ข้างในแล้วครับนะเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นกบตุ่มสีเขียวนะครับเนาะ ลองตีเขาน้ำปลาหยานะครับผมปลาข้างในนะครับก็ไม่โตครับผมครับ อยู่แล้วครับผม มาแล้วโอ้หลุดครับผมโอ้เสียดาย การหลุดครับผม โอ้ชอบออกมากินเลยครับผมเสียดายครับผมการมันบ่อยู่ครับผม โอ้น่าเสียดายครับผมไม่นะครับเดี๋ยวจะยืนตีแล้วนะครับนะ เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมครับผม นะครับผม ปลาวิ่งออกมาชัดเลยครับผมเมื่อกี้นี้ ใส่ก็จะประมาณห้าหกขีดครับผม ครับผม ตอนนี้ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับนะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอครับผมเพราะแบต โทรศัพท์เบิดครับผมเพิ่งชาร์จแบตมา วัดขึ้นมาได้ปลาพอดีครับผม ถ้าก็เป็นแต้มที่สองของมือนะครับเนาะตัวเหยื่อตัวนี้ผมใส่เป็นกบตุ่มสีเขียวนะครับเนาะ เพราะเขาเข้าไม้มาทางในนะครับเนาะ ไม้อาจจะหกๆแน่ครับผม ครับผม เต็มปากเต็มคำนะครับเนาะ เต็มปากเต็มคำกบตุ่มสีเขียวครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ อย่างใดก็อาจจะปลด อาจจะปล่อยปลาลงไปเลยครับผมไปครับเดี๋ยวปลดปลาไปครับผม ครับผมปลดปลาเรียบร้อยนะครับนะ ปลาตัวนี้ผมก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับนะ ครับผม นี่เลยครับผมปลาช่อนไซส์งามเลยครับผม ก็ถือว่า ไซส์สวยครับผม ไซส์น่าจะอยู่ แปดเก้าขีดเกือบโลครับผมว่าเนี่ยอาจจะถึงโลครับผม ไซส์ใหญ่ครับผมอ้วนปุ๊บเลยครับผมไปครับเดี๋ยวผมปล่อยน้องลงไปเลยนะครับนะไป โอเคสุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้ได้ปลาช่อนมาสองแต้มแล้วนะครับนะ สำหรับ ปลาช่อนแต้มแรกที่ได้ก็จะเป็นเหยื่อกระดี่ทำเองครับผมสำหรับแต้มที่สองจะเป็นกบตุ่มสีเขียวนะครับนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับผมว่า ตีปลาช่อนในป่าหญ้าจะได้เพิ่มมานะครับนะเพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่งจะช่วง เย็นๆแรงๆครับผมเพราะช่วงก่อนหน้านี้แดดร้อนครับผม แต่ว่าตีปลาก็ยังบ่ทันได้มีปลากัดเท่าใดนะครับเนาะแต่ช่วงนี้ปลาเย็นๆนะปลาน่าจะออกมากิน เหยื่อข้างนอกครับผมเดี๋ยวผมจะลองตีไปเรื่อยๆนะครับนะ โอ้ย โอ้ย ปลากัดครับผม สงสัยวัดบุยูครับผม เดี๋ยวผมตกเอาไหมนะครับเอาไหม ปลาสงสัยเมื่อกี้กัดลงไปวัดบุยูครับผมน่าเสียดายครับผมเอาไหมนะครับนะครับผม ปลากัดช่วงแรงๆสิปลาเริ่มออกมาหากินแล้วนะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้ปลาตัวเพิ่มมานะครับ หญ้านี่จะเป็นหญ้าป้องแข็งนะครับเนาะ ติดเหยื่อดีขนาดได้ครับผม สามารถเฮ็ดให้ไม้แตกได้เลยครับ ก็ต้องวัดต้องงัดอย่างแฮง นะครับผม ไปสู้ต่อครับผม แต้มเพิ่ม เอ้ย ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแน่แล้วนะครับนะอากาศเย็นๆนะครับผม จะบ่ฮ้อนคือจั่งตอนมาตอนเที่ยงนะครับเนาะ โอ้กัดแล้วครับ กัดแล้วครับอยู่แล้วครับผม มาแล้ว อู้หลุด อู้ยหลุดอีกแล้วครับผม โอ้แต้มที่สามของเราหลุดไปซะแล้วโอ้ยเสียดายครับผม กระโดดกระเดินวัดบ่ติดปากครับผม โอ้น่าเสียดายครับผม ทำไมนะครับเนาะ เหยื่อก็สะบักสะบอมครับผม ลอยมันขึ้นออกมาตามมางับเลยครับผมวัดติดอยู่ครับผมแต่ว่า สะบัดหลุดครับผม ไม่นะครับนะ อุ้ยดูแล้วครับกิน อุ้ย กินอยู่ในป่าหญ้าเลยครับผมงัดบ่ออกครับผมหญ้าแข็งครับ โอ้เสียดายครับผม คันกับคันอ่อนผมนะครับเนาะเบ็ดอ่อนๆครับผมงัดบ่ออกครับผม โอ้ยถิ่มลงไปที่ในป่าหญ้ากัดเลยครับผมโอ้เสียดายครับผม ไม่นะครับเนาะ อยู่แล้วอยู่แล้วมา นี่ครับผม แต้มที่สามของเรามาแล้ว สุดยอดครับผม มาแล้วครับผมกบตุ่มสีแดง ปลาช่อนไซส์สวยๆเลยครับผม อุ๊บ เยส นี่ครับผม ช่อนไซส์สวยๆ แต้มที่สามของเราครับผม กิปเปอร์อยู่ไหนครับนี่ ครับผม แต้มที่สามของเรา ใส่งามเลยครับผม นะครับนะ ตัวปลาช่อนไซส์สวยๆครับผมตัวอ้วนครับผมกินกบต้มสีแดงนะครับนะ สีสดใสสวยๆครับผมเดี๋ยวปลดปลาครับนะครับนะครับผม โอเค ครับผมปลดปลาไปครับผม ปลาตัวนี้ผมก็จะปล่อยลงไปให้เขานะครับแต้มที่สามครับผมของวัน นี่ครับกบตุ่ม ครับผมกบตุ่มสีแดงสดใสครับผม ครับถือว่าโอเคครับผม มายังแมลงครับผมดวงอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับเนาะนี่ครับผมแล้วผมก็จะปล่อยปลาลงไปเลยนะครับเนาะนี่ครับผม โอเคสุดยอดครับผม ไป โอเคครับผมสุดยอด ครับผมโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผม จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับเนาะก็จะไปยกเรือยกนั่นนะครับเนาะเก็บของเก็บนั่นก็จะใช้เวลาหลายครับผม เราก็จะค่อยๆพายเรือกลับไปครับผม เดี๋ยวยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะท่านใดก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี Channel นะครับนะครับเดี๋ยวเก็บของกันครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน ตอนเก็บของขึ้นเรือนะครับนะ สำหรับปลาเมื่อนี้ผมก็ไม่ได้เอากลับนะครับปลาทุกตัวเนี่ยผมก็ตกแล้วผมก็จะปล่อยลงไปบนนั้นนะครับนะ แต่ก็เมื่อหน้าเขามาตกใหม่เบิ่งใหม่ครับผม พอไม้ข้างในเดี๋ยวผมเมื่อหน้าผมจะมาตัด ผมจะมาตัดแยกตัวนี้ครับไปทะลุฝั่งทางนั้นนะครับเนาะเพราะฝั่งทางนั้นปลาน่าจะไหลครับผม เดี๋ยวเมื่อหน้าเขามาติดตามรับชมผลงานน้ำกันครับผมว่า หมายทางฟังฟังทั้งพนจะเป็นจังไดนะครับเนาะเพราะว่า เมื่อก่อนที่ผมไปยืนอยู่ตกอยู่ต้นกล้วยเนาะครับ นี่ครับผม เที่ยวก่อนที่ว่าไปตกผมไปยืนตกอยู่ป่ากล้วยครับผมแต่บ่เคยเอาเรือเข้ามานะครับเนาะ แต่หมายฟังทางนี้น่าจะโอเคครับผมคิดว่าหมายงามครับผม เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาตัด ตัดทางตัวนี้จะเอาเรือเข้าไปทางนี้นะครับเนาะเพื่อเข้าไปตีฟังทางบนครับผม ดังใดก็มาติดตามรับชมว่า อาทิตย์หน้ามาจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะเดี๋ยวใดก็ เดี๋ยวผมเก็บของ พายเรือเขาฟังครับผมไปครับ บรรยากาศยามแลงนะครับเนาะดวงอาทิตย์ตกดินครับผม อยู่แล้วครับผมมาแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับผม มาแล้วแต้มที่สี่ของเราวิ่งชาร์จออกมากัดเลยครับผม สุดยอดครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว สุดยอดครับผม ก่อนกลับบ้านอีกสักตัวครับผมใส่งามเลยครับผมแค่นี้น่าจะใส่โลครับผม นี่ครับนะโอ้ my god ผมยกปากมาเลยนะครับนะ อึ๊บ โอ้โหสุดยอดครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้วเดี๋ยว นี่ครับผม โอ้แม่เจ้านี่ครับผมใส่ปลาใส่งามๆเลยครับผมแต้มที่สี่ของวันนั้นนะครับนี่ครับผมจะไปปลดปลาแล้วก็ปล่อย น้องลงไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผม ปลดปลาก่อน เขาเต็มคอเลยครับผม ก็น้ำมันในทรงใส่นิดเดียวครับผมถ้าทรง เกิน ห้าวิไปนี่คือว่า มิดอิ่มซิมนะครับจำคอจำค้างเลยครับผมถ้านี่ กัดมินมินก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะจะปลดปลาแล้วผมจะปล่อยปลาลงไปก่อนนะครับนะ คือว่าบ่ถึงกับลงคอกับผมติดนิดๆครับผมนี่ครับผม โอเคแต้มที่สี่ของวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องลงไปนะครับนะไปครับ สู้สู้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปครับ โอเค สุดยอดครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ยกเรือ ไปไว้ข้างทางเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตรงที่ตกดินพอดีครับผม ตอนนี้เก็บของ ขึ้นไว้เรื่อยๆครับผม เมื่อนี้ผลประกอบการก็ได้ปลาช่อนมาสี่ตัวครับผมก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอามื่อนี้จะบ่อปลากลับบ้านครับผม ท่านใดก็ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลด้วยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลัง แรงใจ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไป สำหรับมานาลี ชาแนลก็มื่อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ท่านใดก็ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับเนาะไปแล้วครับผม สวัสดีครับ